ดีครับพี่ครับจัดส่งรอบเย็นนะครับขอบคุณลูกค้ามากครับเป็น UMARAX นะครับยี่ห้อ UMARAX ไหนฮะไปเจอเดี๋ยว GLOCK ยี่สิบสองนะครับเป็น CO2 นะครับรุ่นรุ่นนี้ไม่ blowback แต่แรงมากนะครับแรงหกร้อยแปดสิบสี่นะโหแรงมากที่เคยทดสอบนะฮะในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับผมมีคู่มือ เออนี่ฮะของ UMARAX ให้นะฮะเป็นมาตรฐานของเนาะอันนี้รุ่นนี้แรงสุดตั้งแต่เคยสั่งมานะฮะ GLOCK สิบเก้ากับดูก็แรงกันนะฮะแต่ตัวนี้ผมดูมันลำกล้องมันยาวกว่านะครับโอเคนะครับได้จัดส่งให้นะครับอันนี้ก็จะเป็น CO2 เนาะนี่ไม่ blowback นะครับเนี่ยก็ใส่ลูกกระสุนเนาะอันนี้ก็เปิดนี้มานะฮะนะครับแต่นี่ออกไม่ได้นะที่ผมไม่รู้ มันมีหลายลูกนี่ก็ออกมาได้แล้วนี่ก็หมุนตรงนี้วาล์วได้แต่ต้องระวังอ่ะหมุนแรงก็จะหักได้นะครับค่อยๆนะฮะก็คือตัวนี้ผมยิงไม่ออกตอนแรกนะฮะทดสอบผมก็งงมันมีล็อกได้นะครับโหล็อกได้สุดยอดนะฮะ ถ้าเป็นสีแดงนี่ยิงได้นะครับอันตรายถ้าสีขาวมันยิงไม่ออกเลยนะครับผมนะฮะนะครับเนี่ยต้องไปปรับตรงนี้นะฮะที่ว่านะฮะเนาะก็คือปรับก็ยิงได้เลยนะครับไม่ได้เสียนะฮะคือผมโอ้ระบบล็อกในสุดยอดนะโอเคนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับสนใจรุ่นไหนก็ทักมาครับเราก็พร้อมจัดส่งให้นะครับลูกค้าทักมาเราส่งทันทีครับช่วยแชร์ติดตามนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ